แผนวิสาหกิจ บริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด (มหาชน) ฉบับทบทวน ปีงบประมาณ 2559 ถึง 2562 เราจะเริ่มต้นกันด้วย พันธกิจของบริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด (มหาชน) หรือทอท.ทอท.เป็นผู้ประกอบและส่งเสริมกิจการท่าอากาศยานนานาชาติทั้ง 6 แห่ง ได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย โดยคำนึงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน และทอท.ยังมีสมรรถนะในการดำเนินการท่าอากาศยานคือ ความเชี่ยวชาญด้านการบริหารท่าอากาศยาน ความสามารถในการบริหารพันธมิตร เครือข่าย และคู่ความร่วมมือ การดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัย และการรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยาน และสุดท้ายคือการมีจิตบริการ เรายังมีปัจจัยความยั่งยืนขององค์กร ได้แก่ ความสามารถของบุคลากร การเติบโตของการเงิน การบริหารจัดการองค์กร การมุ่งเน้นผู้มีส่วนได้เสียและนวัตกรรม ผู้มีส่วนได้เสียคืออะไร ผู้มีส่วนได้เสียคือบุคคล หน่วยงาน หรือองค์กรธุรกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของทอท.นั่นเอง โดยสามารถจำแนกได้ 6 ประเภทได้แก่ ลูกค้า พันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ถือหุ้นและนักลงทุน หน่วยงานกำกับดูแล ชุมชนและสังคม รวมทั้งผู้บริหารและพนักงาน ความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเด็นคือ 1. การบูรณาการทิศทางและนโยบายด้านการขนส่งทางอากาศ 2. ความท้าทายเชิงการบริหารจัดการองค์กร และ 3. ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือ วัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ 1. เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกให้สามารถรักษาระดับคุณภาพการบริการตามมาตรฐานสากล 2. เพื่อสร้างการเติบโตด้านผลประกอบการทางการเงิน จากการสร้างรายได้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับกิจการการบิน 3. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการดำเนินงานท่าอากาศยานให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย ภายใต้แผนวิสาหกิจทอท.มียุทธศาสตร์ 7 ด้าน ดังนี้ 1. การกำหนดแนวทางและพัฒนาศักยภาพของท่าอากาศยาน 2. การบริหารขีดความสามารถในการรองรับปริมาณการจราจรทางอากาศ 3. การพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกิจการการบินในประเทศและต่างประเทศ 4. การพัฒนาธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับกิจการการบิน 5. การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในท่าอากาศยาน 6. การพัฒนาการดำเนินงานท่าอากาศยานเป็นศูนย์กลางการบิน 7. การพัฒนารูปแบบธุรกิจใหม่ๆ ทั้งธุรกิจหลักและธุรกิจเกี่ยวเนื่อง และทั้งหมดนี้คือแผนวิสาหกิจ บริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด (มหาชน) ฉบับทบทวน ปีงบประมาณ 2559 ถึง 2562 เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของเรา บริษัท ท่าอากาศยานไทย จำกัด (มหาชน)